晶晶来了。
สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆกลับมาแล้ว น้ำตาจะไหล รอมาอย่างยาวนานที่จะมาสปอยและหวีดเรื่องนี้ต่อให้ทุกคนฟังกัน พักเนี้ยเรื่องลิขสิทธิ์มันค่อนข้างแรงจริงๆทุกคน จริงเลยมาช้าไปนิด แต่ยังไงก็มานะทุกคน อย่าเพิ่งทิ้งจริงกันไปนะ เพราะรู้แหละว่าแฟนๆเรื่องนี้ในช่องของจริงคงดูจบกันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรจริงบอกตัวเองและบอกกับบางคนที่ยังคง move on เป็นวงกลมแบบจริงอยู่ ยังตามมาฟินกับจริงได้เรื่อยๆนะ จะเป็นกำลังใจให้จริงมากๆเลย มาต่อกันเลยที่ EP 23 กับชื่อตอนที่จริงตั้งเองว่างวดนี้เลขที่ออก 6 ซื้อหวยกันเถอะค่ะทุกคนเฉิงเกอใบ้มาขนาดนี้แล้วเลข 6 มันมาแล้วล่ะงวดนี้ ความฟินมันค่อยๆไต่ระดับอ่ะทุกคน มาแล้วจูบแรก โอ้ยเปิด EP มาด้วยแบบนี้เลยเหรอจริงช็อก หยุดก่อนขอพอสก่อนเลยค่ะ ความเกอจูบอันสั้นนี้ทำไมน้องถงเหยาไม่เขินนะจิตใจทำด้วยอะไรจริงนี่นวยไปหมดแล้วทุกคนอ๋อน้องกำลังเครียดเรื่องคอมเมนต์แฟนคลับอยู่ โอ้ยแล้วมันจะอะไรอีกพ่อ คุยแป๊บแป๊บจูบอีกแล้ว รอบนี้จูบนานเลยค่ะ เกินไปแล้วนะเฉิงเกอ แล้วก็เป็นคนที่อ่อยเก่งมาก ชอบเรียกขึ้นห้องไปอีกคนในทีมก็นะ เหมือนคนดูอีกแล้วแหม่เรียกขึ้นมาทำไมจะเกอ เขาให้กินข้าวไม่ใช่กินน้อง เดี๋ยวก่อน แล้วช่วยหยุดยิ้มก่อนจะได้ไหม ใจไม่ดีทุกคน จริงอ่ะ รักในทีมนี้มากๆเลยนะ เรื่องเมาท์มอยนี่คือเก่ง แบบเผาขนด้วยเมาส์แบบเผาขนเลย เขาจะไปเดทกันก็ตามมาแซวจ้ะ นอกจากวิเคราะห์เกมเก่งแล้วเนี่ย ยังวิเคราะห์สองคนนี้เก่งอีก เสี่ยวพั่งคืออกหักเลย เลี้ยงดูปูเสือเกอมาตั้งนานน่ะ แล้วคือเกอมาทำแบบนี้ ขึ้นรถมาเกอก็มีความมโนเรื่องลูกเลยค่ะ เกอ ถ้าน้องเขาไม่ชอบอะมาจินตนาการมีลูกกับจริงก็ได้นะ ทางเนี้ยพร้อมมาก แฝดสามยังไหวเลยค่ะ ถ้ามีเหล่ากองแบบเกออะตื่นค่ะตื่นจริงนะคะตื่นก่อน แล้วความอยากโชว์สาวของเกอนั้นช่วยเพลาๆลงหน่อยก็ได้นะ รู้แล้วค่ะว่าหล่อว่าเก่ง นี่ก็ต้องให้พูดซ้ำๆใช่ไหมเกอถึงจะหยุด มีความงอนน้องด้วยที่น้องหลบแฟนคลับ หน้าดุแต่ยืนกอดตุ๊กตา ทำไมมันไปด้วยกันได้นะ ลุคแบบเนี้ย คือเกอเนี่ยลุคขี้งอนนี่ดีต่อใจมาก และอย่าคิดว่าใส่แมสแล้วจะบดบังความหล่อได้นะจ๊ะ จูจูจู คนอะไรงอนได้น่ากอดสุดๆไปเลยทุกคน แล้วอีกนิดคือจริงจะตายแล้วล่ะ กับประโยคของเกอที่ว่าจุดอ่อนของฉันก็คือเธอ แม่เจ้าทุกคน ความงอนอยู่ดีๆนะ พอน้องจุ๊บก็หายแค่ทีเดียวก็คือหายแล้ว เข้าโรงหนังมาก็อ้อนน้องน่ารักไปอีก มีแฟนแบบเนี้ยไม่หลงยังไงไหวอ่ะ เอ้ย มันฟินนะทุกคน แต่ว่าฉากจูบที่รอคอยก็มาแล้วจ้า แต่บางทีมาถี่ๆเราก็ไม่ค่อยไหวทุกคน นี่เลยฉากจูบที่เบื้องหลังปล่อยออกมาเนิ่นนานมากแล้ว เป็นฉากจูบที่รอคอย ใครก็ได้มาเก็บศพจริงที หยุด หยุด หยุดเธอเกอขอร้อง จริงหายใจไม่ทัน รีวิวก็ไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวงอน เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวงอน เดี๋ยวจูบ อ้าว เดี๋ยวจูบอีก ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ EP นี้จูบกันกี่รอบแล้วเนี่ยทุกคนนับบ้างไหม ทีมนี้ก็คือบอกเลยว่าทีมเวิร์กจริงๆ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเมาท์มอย ปั่นเหยาๆก็เก่งหาเรื่องจะไปเที่ยวกัน ให้น้องมาอ้อนขอให้เกออนุญาตให้ไป ชอบเลยนะจริงอ่ะรักทีมนี้มาก บอกอีกทีว่าน้องโชคดีจริงๆนะที่ได้มาร่วมทีมนี้ แล้วเกอคะหยุดขายตัวเองสักแป๊บเถอะนะ อวดรวยใส่น้องอีก บอกน้องโดนลักพาตัวไปจะทำยังไง คือตอนนี้สองคนเนี้ยเขาผ่านช่วงทดลองคบกันแล้วนะจ๊ะ จูบกันอีกแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบทุกคน อยู่ดีๆก็งานเข้าค่ะ ภูเขาไฟระเบิดล้างโลกมาก เสี่ยวพังมาอีกละจ้า โอ้ยอารมณ์เหมือนเมียหลวงมาเจอเมียน้อยอะสะเทือนใจมาก แต่ก็โบ๊ะบะมากทุกคน รับบททนายความแป๊บหนึ่ง ซักใหญ่เลย ซักไปซักมาก็เหม็นความรักไป ความอยากเผือกก็ค่อยๆน้อยลงไปตาม ก่อนจะจากกันยังจัดอีกชุดให้เสี่ยวพังแซวเก่ง เรื่องแบ่งห้องนอนเนี่ย เสี่ยวพังนี่คือตัวจี๊ดนะจริงบอกอีกทีนึงเลย แล้วเกอก็ยังไม่หยุดนะจ๊ะ ตอนกลางคืนจะนอนก็ยังไม่หยุดขิงเรื่องน้องให้เสี่ยวพังฟัง บรรยายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงความดีของน้อง เสี่ยวพังนี่ก็จะอ้วกนะ แต่ก็ยังทำหน้าที่เพื่อนที่ดี อัดเสียงมาให้ถงเหยาฟังด้วย จริงชอบมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์ของคนในทีมนี้ พูดปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เป็นเพื่อนกันจริงๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานน่ะ เพื่อนนางเอกก็ดีนะ ห่วงน้องทุกเรื่อง และยอมในความรวยมาก รวยมากๆ พี่สาว ขนาดจะซื้อทีมไอเจยังได้เลยค่ะ ขอบอก แล้วเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่าขายเก่งมาก ขายได้ทุกอย่าง วันๆเสี่ยวพังก็จะกินแต่หมูแผ่น หมูแผ่นก็มาเข้าฉากแล้วเข้าฉากอีกทุกคน อุ๊ย อยู่ดีๆก็มีดราม่าเรื่องครอบครัวเหล่าเค อันนี้เพิ่มมานะในนิยายไม่มีกล่าวไว้ ที่ EP 24 เบื่อเฉิงเกอคนขี้อวด โอ้โห แล้วพ่อแม่เหล่าเคก็ไม่ธรรมดาเลย มาถึงก็พูดแต่เรื่องเงิน ลำบากให้รุ่ยเกอต้องรับหน้า เหล่าเคเป็นลูกที่ดีมากนะ เอาเงินเก็บออกมาให้ทั้งหมด คือปกติก็โอนให้ทุกเดือนอยู่แล้ว ทำไมพ่อแม่คือพูดเหมือนเหล่าเคไม่เคยเลี้ยงดูหนีมาสบายอยู่ในเมืองคนเดียว คือเพราะเป็นลูกชายคนโตแหละอะไรก็ต้องเสียสละให้น้องชายหมดเลย ไม่ได้เรียนต่อจนได้มาพบกับเทพหมิง ถึงได้มีชีวิตใหม่ ได้เลือกทางเดินของตัวเอง น่าสงสารเหล่าเคอยู่นะ อยากเข้าไปกอดให้กำลังใจเลย ก็ได้เหย่าๆเนี่ยแหละมาช่วยปลอบเหล่าเคแทนคนดู น้องบอกเหล่าเคยังมีทั้งทีมคอยเป็นกำลังใจให้ เหล่าเคก็เลยขอโทษน้องที่เมื่อก่อนทำไม่ดีไว้ด้วย เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ ซื้อเลยค่ะ ซื้อแล้ว เพื่อนนางเอกซื้อทีมไอเจียแล้วจ้า ตอนนี้เลยได้เป็นทั้งบอสและผู้จัดการทีมไปด้วยเลยไง ภารกิจแรกหลังซื้อทีมก็จัดอีเวนต์ให้ไอเจียกับถงเหยาที่มหาวิทยาลัยเก่าเลย แล้วจริงปรับอารมณ์ไม่ทันค่ะทุกคน ผู้กำกับแกงเหล่าเคอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ยังมีดราม่าอยู่นะ ไงตอนนี้มาชวนน้องมาสหน้าแล้วอะคือมันจะรักสวยรักงามเกินไปแล้วอะพี่เอ๋ย บางทีจริงก็คิดนะว่าอีเวนท์ที่จัดขึ้นมาเนี่ยบทคือส่งอ้ายเจียกับจินหยางมาก เหมือนมานั่งเล่าความรักของตัวเอง แล้วก็พยายามสอดแทรกให้การเล่นเกมควบคู่กับการเรียนได้ด้วย จริงมองว่าซีรีส์เนี่ยคืออยากสื่อให้คนดูได้เห็นเลยนะว่า วงการกีฬา e-sport ในจีนคือยิ่งใหญ่มากนะ มันคือกีฬาชนิดหนึ่งเลยแหละ มีบางมหาวิทยาลัยเปิดสาขาสอน e-sport ด้วย EP เนี้ยประเด็นครอบครัวโดยแท้นอกจากเหล่าเคแล้วยังกล่าวถึงครอบครัวของอ้ายเจีย ตอนเด็กๆอ้ายเจียเนี่ยทิ้งการเรียนเพื่อเล่นเกม ทะเลาะกับแม่หนีออกจากบ้านเพราะความไม่เข้าใจกันในครอบครัว เป็นอีกครั้งที่จริงขอชื่นชมซีรีส์เลยว่า ซีรีส์ได้พยายามแล้วจริงๆนะที่จะสอดแทรกมุมมองวงการ e-sport ให้คนเข้าใจมากขึ้น และผู้ใหญ่รุ่นเก่าๆได้เข้าใจถึงความสำคัญ อ้ายเจียก็พูดได้ดีเลยนะ ว่าต้องผ่านต้องพยายามอย่างหนักในการฝึกซ้อม ต้องแลกอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก เพียงแต่จริงมองว่าที่ตอนนี้มีดราม่าอาจจะเพราะคอเกมอยากเห็นฉากฝึกซ้อมมากกว่านี้ในซีรีส์สำหรับจริงๆมองว่าซีรีส์ถ่ายทอดออกมาอีกแบบนะ แต่ไม่ได้ละเลยการให้เกียรติวงการ e-sport ด้วยเหมือนกัน อันเนี้ยความคิดของจริงเฉยๆนะทุกคน สุดท้ายไอ้เจียก็คืนดีกับแม่ ไม่แปลกใจเลยนะถ้าคู่นี้จะแต่งงานกัน คือจินหยางเนี่ยอยู่กับไอ้เจียมานานมาก ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน ไม่เคยทิ้งกันเลยเหมาะสมกันแล้วแหละ จริงก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะว่าถ้ามีนิยายแยกเล่มของคู่นี้ออกมาจริงก็จะอ่านนะ ตัดมาที่ชาวเน็ตก็คือขุดเก่งมาก ประเด็นร้อนเลยเอาทุกอย่างมาประติดประต่อกันหมด เพื่อเป็นหลักฐานว่าเฉิงเกอคบกับถงเหยาอยู่ เสี่ยวพั่งคงแบบ พวกแกไม่รู้อะไรซะแล้ว คันปากแหละอยากเหลา แต่ก็คือกลัวเกอฆ่า พอเกอลงมา แทนที่จะปฏิเสธ บอกคนในทีมประกาศไปอีกว่าแอบชอบน้องอยู่ เสี่ยวพั่งคือแบบ เฮ้ย ไม่มันเลยไม่หนุกเลย คืออุตส่าห์นึกว่าเป็นต่อแล้ว แต่ว่าให้ทำไงได้อ่ะ เกอก็คืออยากเปิดตัวเต็มที่แล้วจ้ะ แล้วก็ค่ะ ไปให้สุดค่ะเกอ วันมาดูการแข่งของทีม CK มาแล้วทุกคน เตรียมใจ หายใจเข้าลึกๆ กล้องจับมาที่ทั้งคู่แล้วค่ะ ตามธรรมเนียมค่ะ แค่ตามธรรมเนียมค่ะ เกอไม่ได้เต็มใจหรอกนะ เอาแล้วจูบน้องประกาศให้โลกรู้เลย จริงรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนนะทุกคน โอ้ยมันดีอะทุกคน ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยาย หน้าเพื่อนร่วมทีมและแฟนคลับคือช็อกมาก มันฟินมากนะฉากเนี้ย แต่จริงก็แอบสงสารเทพหยางอะ คือเล่นดีเลยนะ สายตาเจ็บปวดมาก ประโยคเนี้ยใช้ได้เสมอเลย พระเอกคือของนางเอก ส่วนพระรองคือของคนดูอย่างเราค่ะ มามามาซบอกจริงได้นะเทพหยาง แล้วจริงก็อยากบอกน้องมากเลยว่าน้องเลิกอ่านคอมเมนต์ของพวกแฟนคลับได้แล้ว ยิ่งอ่านก็คือยิ่งคิดมาก แต่ก็รู้นะว่ามันทำได้ยากแหละ เฮ้ย ขอถอนหายใจหน่อยทุกคน เบื่อเกอค่ะ พอเปิดตัวแล้วก็เอาใหญ่ที่ไหนก็จุบน้องได้ไม่ต้องปิดบังแล้ว น้องเขยก็แซวพี่สะใภ้ใหญ่เลย จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดี ลูกเย่เนี่ยนะ โดนเกอปาหมอนใส่หน้าอีกแล้วทุกคน อยู่ดีๆก็ตัดมาที่ความมโนของน้องจริงชอบ น้องคือมโนเก่งมาก ตอนนี้ไม่เป็นกระต่ายกับแครอทแล้วนะจ๊ะ กลายเป็นนางซินแทนจ้า กับแม่เลี้ยงใจร้าย มาพร้อมกับเช็ค 5 ล้านหยวน แลกกับการไปจากลูกชาย เบเบค่ะ น้อยไปค่ะ ถ้าได้แต่งกับลูกชายคุณแม่จะรวยกว่านี้อีกค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม รวย ฉลาด หล่อ แถมหื่นแบบนี้ เป็นจริงๆก็ไม่ยอมงะ งานอิจฉาขั้นสุด แล้วแม่ก็มาของจริงจ้ะ หลังจากที่โทรมาบอกเกอว่าจะมาประชุมผู้บริหารรอเลยว่าหวยจะออกมาแบบไหน ก็จบกันไปแล้วกับ EP ที่ 23 และ 24 นะทุกคน วันนี้จริงมาด้วย 2 EP ก่อน เพราะว่า EP หน้าๆกำลังจะตามมาในอีกไม่ช้าค่ะ รอกันได้เลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า จริงจะรีบมาอัปเดตให้อย่างไวที่สุดที่เป็นไปได้เลยนะคะ วันนี้จิงไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะ